ผมนายประจันต์ ขันพิมล เกษตรอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น งานส่งเสริม สำหรับอำเภอซำสูงเรามีการส่งเสริมการผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเวลามาทั้งหมดแล้วประมาณ แปด ปีนะครับ มีการส่งเสริมในการปลูกผักสวนครัวทำรั้วกินได้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษตามระบบ จี เอ พี เพื่อลดละเลิกในการใช้สารเคมี ในกลุ่มผักต่างๆของอำเภอซำสูงจำนวน ห้า ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้าน มีเกษตรกรเข้าร่วมกิจกรรม จนถึงปัจจุบันมีทั้งหมดประมาณ แปดร้อยห้าสิบแปด ราย พื้นที่ประมาณ สาม สามร้อย กับ หนึ่ง ไร่นะครับ มีการ มีการจำหน่ายใน ชุมชน ตลาดในหมู่บ้าน ตำบล อำเภอซำสูง และจังหวัดขอนแก่น และเป็นที่น่าพอใจเมื่อพี่น้องเรามีการทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานราชการส่วนที่เกี่ยวข้องในงานส่งเสริมในการพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีอาหารบริโภคตลอดปีนะครับ แล้วมีการตรวจเลือด ในร่างกายของเกษตรกร ทำให้เกษตรกรไม่มี เลือดของเกษตรกรไม่มีพิษนะครับ ปลอดสารนะครับ ปัจจุบันเราสามารถ จำหน่ายผักปลอดภัยจากสารพิษมีตลาดประจำก็คือหนึ่ง ตลาดในตำบลต่างๆของอำเภอซำสูงจำนวนห้าตำบลนะครับ มีตำบลห้วยเตย มีคำแมด กระนวน คูคำ บ้านโนนนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตผัก เลี้ยงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนตำบลคูคำเราจะมีการจำหน่ายที่ตลาดบางลำพูขอนแก่น ส่วนตำบลบ้านโนนพื้นที่ปลูกประมาณสองร้อยสอง ประมาณสองร้อยสองไร่นะครับ ก็จะจำหน่ายที่คอมเพล็กซ์มหาลัยขอนแก่นกับแม่ค้าทั่วไป ส่วนตำบลกระนวล ห้วยเตย คำแมดก็จะมาจำหน่ายที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือว่ากลุ่มสหกรณ์ผู้ปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษอำเภอซำสูงณบ้านสว่างซำโองนะครับ เรามีการจำหน่ายที่ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตขอนแก่นวันละ สามร้อยถึงแปดร้อยกิโลกรัมต่อวัน แล้วก็มีการ ทำส่งกรุงเทพที่ร้านท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตในเครือของเซ็นทรัลปัจจุบัน ยี่สิบห้า สาขาในกรุงเทพนะครับ และปริมณฑล อาทิตย์หนึ่งเราจำหน่ายที่กรุงเทพประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม มูลค่าอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่นแปดพัน ต่อครั้งนะครับ ซึ่งสี่ซึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการซื้อผลผลิตในชุมชนของเรา เข้าไปจำหน่าย ในจังหวัดและต่างจังหวัดนะครับ ส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการบริหารของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสหกรณ์ของชุมชนของกลุ่มผักปลอดภัยจากสารพิษ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
ผมเอาเลยครับ
จุดประสงค์ของโครงการ ของโครงการของเราเราเมื่อเมื่อก่อนที่เราจะเริ่มโครงการเราจะมีการวิเคราะห์ชุมชน นะครับ มีจุดอ่อนจุดแข็ง ปัญหาอุปสรรคโอกาสของเรานะครับ เมื่อเรารู้ว่า โครงการต่างๆที่จะดำเนินเป็นไปได้ต้องรู้เขารู้เรานะครับ รู้จุดอ่อนของตัวเอง รู้จุดแข็งของตัวเอง จุด จุดแข็งของชุมชนของเราก็คือมีความสมัคร สมัครสมานสามัคคีในชุมชน และก็มี ความร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งโอกาสของเรานี่คืออยู่ใกล้เมืองขอนแก่น ชุมชนของเราอยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่น สามสิบห้า กิโลนะครับ แล้วก็ในขอนแก่นมีหน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งสามารถช่วยพัฒนาพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นรากหญ้าของพี่น้อง อที่พัฒนาประเทศ ก็อยู่ใกล้หน่วยงานนะครับ เมื่อเราขอความอนุเคราะห์หรือสนับสนุนหรือการมีการบูรณาการในการทำงาน เพื่อพัฒนาพี่น้องเกษตรกรของเราก็ สามารถประสานงานกันได้ง่ายนะครับ จากนั้นจุดประสงค์อีกอันหนึ่งก็คือ อยากให้พี่น้อง อของเรามีงานทำตลอดปี มีอยู่มีกิน มีรายได้ และก็สร้างความยั่งยืนให้ชุมชนนะครับ แล้วก็ให้มีความยั่งยืน แล้วก็มีการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในชุมชน หลักๆเราจะลดละเลิกในการใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีนะครับ ก็มีการส่งเสริมในการผลิต ปุ๋ยหมักชีวภาพ พืชสมุนไพรนะครับ หรือว่าน้ำหมักชีวภาพในการที่จะใช้ทดแทนสารเคมีต่างๆนะครับ หรือว่าการใช้สารชีวพันธุ์หรือการหมักพวกเศษ ผักหรือพวกปุ๋ยคอก ให้ทำ เป็นปุ๋ยมาทดแทนปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีต่างๆ ที่สามารถป้องกัน พวกแมลงหรือศัตรูพืชต่างๆ ที่จะมาระบาดกับพวกพืชผักของเราได้นะครับ ปัญหาอุปสรรคของโครงการของเราเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดใหม่นะครับ พี่น้องยัง ขาดความรู้วิชาการใหม่ๆ เกี่ยวกับการผลิตผักที่มีความต้องการของตลาดอยู่นะครับ และอีกอันหนึ่ง แรงงานที่จะมาช่วยในการผลิตผัก ในชุมชนของเราเนี่ยมีแต่ผู้เฒ่าอายุเฉลี่ย ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ อายุสูงสุดคือ แปดสิบสอง ปี เพราะว่าคนหนุ่มคนสาวที่ที่เขาเป็นแรงงานกำลังหลักไปทำงานที่ต่างจังหวัด หรือว่าไปทำงานในตัวเมือง ก็จะเหลือ เด็กๆไว้กับยายนะครับ แต่ณตรงนี้เราก็สามารถแก้ปัญหาพวกเด็กติดเกม พวกติดยาเสพติดหรือเด็กที่ก่อปัญหาให้ชุมชนได้โดยให้ให้หันมา ร่วมในการทำกิจกรรมปลูกผักปลอดภัยจากสารพิษและการอนุรักษ์ป่าชุมชนนะครับ บุคคลที่ให้การส่งเสริมนะครับ ต้อง ขอชมเชยพี่น้องอำเภอซำสูงและผู้นำชุมชนในอำเภอซำสูง หรือว่าผู้นำกลุ่มต่างๆในอำเภอซำสูง ผู้บังคับบัญชา ทั้งอำเภอซำสูงครับ หน่วยงานภาคหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในอำเภอซำสูงยังไม่พอ เรายังมีหน่วยงานจังหวัดไม่ว่าสำนักงานเกษตรจังหวัดสาธารณสุขอำเภอพัฒนาชุมชน พัฒนาที่ดินหรือกรมประมง หรือว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือสาธารณสุขจังหวัด ก็มาช่วยในการ ในการผลิตผักปลอดภัยจากสารพิษ ทุกคนมีภาคส่วนนะครับในกระทรวงเกษตรนะครับ ไม่ว่าเกษตรและสหกรณ์ หรือว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีฟาร์ม หรืองานส่งเสริมเพื่อพัฒนา งานโครงการของเราทุกภาคส่วนในจังหวัดขอนแก่นก็มาช่วยนะครับ โดยเฉพาะภาคเอกชนนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจาก ห้างเซ็นทรัล ซุปเปอร์มาร์เก็ตขอนแก่น และบริษัทในในเครือนะครับ ของท่านสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของห้างเซ็นทรัล ได้มาทำงานเพื่อสังคมให้งบประมาณมาประมาณ ห้า ล้านบาทในการพัฒนา ชุมชน พัฒนาพี่น้องเกษตรกร ปลูกฝังแนวความคิดสร้างแนวความคิดให้ผลิตสินค้า ในจำหน่ายในบริษัทของ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับในเครือของเซ็นทรัล จำนวนเป้าหมายจริงๆคือ แปดสิบห้า สาขาทั่วประเทศ แต่ตอนนี้เราทำได้ ยี่สิบห้า สาขานะครับ แล้วเข้าใหม่ๆคือ สิบสอง สาขาในกรุงเทพ และ หนึ่ง สาขาที่ขอนแก่น ตอนนี้เราก็ขยาย ได้ประมาณ ยี่สิบห้า สาขาในกรุงเทพแล้วนะครับ เราก็มีเป้าหมายว่าต้องให้ครบ แปดสิบห้า นะ